สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็วันนี้เนี่ยเมื่อกี้ ลูกน้องโทรมาแจ้งนะครับว่า รถ10ล้อของเราเป็นรถพ่วงนะครับ ก็ประสบอุบัติเหตุคว่ำอยู่ในไร่นะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมก็กำลังจะไปดูว่ามันแย่แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปตามดูด้วยกันครับ
ครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีความเสียหายอะไรบ้าง นี่นะครับก็คือ ตอนนี้มาตอนมาถึงเนี่ย ตอนที่มันล้มเนี่ย อ้อยมันก็เต็มคันแหละ แต่ว่านี่เราก็ใช้รถคีบเรานู่น คีบเอาอ้อยออกไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะดึงขึ้นได้ยังไงนะครับเนี่ยอ้อยก็คีบมาทิ้งไว้นี้แหละ อ่ะป้าก็คือนี่
ไอเนี้ยเป็นความประมาทของคนขับรถ
รถมันล้ม
ซึ่งตีโค้งมันไม่พอตรงเนี้ยมันเป็นสามแยก แล้วมันความสภาพอ่ะคือไม่ได้ดูให้เรียบร้อยแล้วตีโค้งไม่พอ ตอนนี้ล้อด้านซ้ายมันก็เลยหล่นร่องน้ำ
ตรงเนี้ยนะ มันก็
ทีนี้มันก็คือการกู้มันก็ลำบากนิดหนึ่งเพราะว่าฝั่งขวาเป็นคลองน้ำ
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นเป็นคลองน้ำ แล้ว ฝั่งนี้ก็เป็น ของไส้ไก่ ของไส้ไก่ นี้พอมันล้มไปแล้วเนี่ย เราสถานที่มันจำกัด มันจำกัดเพราะว่าเรา จะดึงยังไงล่ะดึงมาให้ความเสียหายมันน้อยที่สุด
ก็คือตรงนั้นมันดึงไม่ได้เพราะว่ามันสุดคลองมันเป็นคลอง
มันดึงไม่ได้ที่มัน แต่ถ้าไม่มีต้นไม้ต้นนั้นนี่ต้นไม้ต้นนั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะต้องเอาแมคโครมาปักที่คลองนั่นแล้วดึงกระบูมแมคโครอันนี้เรามีของ
ธรรมชาติเป็นต้น
ดูของธรรมชาติใกล้ตัวก่อนเราก็เอาอย่างนี้ก่อนแต่เชื่อว่านี่มันเป็นรถพ่วงมันน้ำหนักมันก็น้อยกว่าไอ้ตัวแม่
ตัวแม่อ๋อ
ซึ่งว่ามันก็ไม่น่าจะหนักเกิน แล้วการวางแผนก็คือ อย่างเงี้ยเราจะดึงแผง เราจะดึงแผงข้างนู้นแต่ว่าเราก็ต้องโยงมาแผงข้างล่างด้วย
เออ
เพื่อ ดึงแผงข้างล่างนี่เพื่อว่าพอเราดึงข้างบน เราใช้ไอ้โซ่เส้นนี้เป็นสายแหลก แล้วเราดึงเส้นนี้แล้วอีกสองเส้นนี้มันจะช่วยดึงแผงตัวล่างด้วย ซึ่งมันจะไม่ง้างให้แผงเราแบะข้างเดียว มันจะขึ้นทีเดียวทั้งสองแผงทั้งสองแผงเลย
ขึ้นทั้งคู่ อืม อืม
ลดถ้าไม่งั้นแผงบนเนี่ยเราจะแบะไปเรา
มันจะแบะอันเดียว
แบะอันเดียว
เดี๋ยวมันจะรับน้ำหนักไม่ไหว
รับน้ำหนักไม่ไหวเราก็ต้องเอาตัวนี้มาช่วย
เพื่อให้มันดึงทั้งคู่
คือว่า ดึงทั้งคู่อัน
อืม
พอดึงแล้วโซ่เส้นนี้จะตึงมันก็จะดึงไอ้นี้ไปด้วยแล้วไอ้เส้นนั้นเราต้องทำเป็นแสลกนี้เพื่อว่า
อืม
มันจะได้ช่วย เราจะดึงโซ่เส้นนี้เลยไม่ได้ดังนั้นมันก็เท่ากับมาดึงแผงล่างอีกเราก็เลยต้องเอาอันนี้เป็นแสลกห่วงตรงนี้
อืม ใช่ อืม อืมแล้วไปฝั่งนู้นต่อ
ไปฝั่งโน้นก็คือตอนนี้ก็อย่างที่กล่าวตอนทีแรก
อืม
ก็ตอนนี้เราก็เอาของใกล้ตัวคือต้นไม้นี่ก่อน
อืม
โดยเราก็ไปตรงกับโคนต้นไม้แล้วก็ใช้ลอก ทดกำลังตัวนั้น
อืม อืมอ๋อตรงนั้นมีลอกอยู่
ตรงนี้ ลอกอยู่ทด
อืม
เพื่อว่าให้สลิงวิ่งไปหาลอกแล้วสลิงตัวนี้ก็จะวิ่งไปหาตัวรถกว้านตัวนี้
อ๋อรถคือจะถอยไป
รถตัวนั้นก็จอดนิ่งไว้แล้วมันจะสาวสลิงเส้นนี้เข้ามา
อืม อืม อืม
แล้วมันก็พร้อมกับดึงทางนู้นให้พลิกให้มันพลิกกลับมา
อืม อันนี้เราจะดึงวินอย่างเดียวหรือว่า
วินอย่างเดียว
ใช้วินอย่างเดียวเพราะว่ารถไอ้ตรงนั้นเราก็ลงสมอบกไปแล้ว
ลงสมอบกไปแล้วเพื่อว่าไม่ให้รถมันไหลเดี๋ยวเราก็เบรกช่วยอีกตรงนั้นเรามีสมอบกมันพอยิ่งดึงมันก็จะยิ่งจิกดินเอาไว้
อืม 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 อ่า
ตัวสมอบกเนี่ย
แต่ที่เน้นๆคือวินแหละใช้อย่างนี้
ใช้วินอย่างเดียวพอดึงเนี่ยมันมีโอกาสฟรีถ้าล้อมันฟรีปุ๊บ
อ่า อืม ลูดอีก
มันก็ถ่ายน้ำหนักไปที่ล้อมันบางทีมันอาจจะไม่ขึ้นแต่นี้อุปกรณ์ในไร่เรามีของเราเอง
อืม อืม
เราก็เลย ทดลองนี้ก่อนแต่ถ้าไม่ขึ้น
อืม
เดี๋ยวเราจะแมคโครมาจิกคันคลองไว้แล้วเราวินกระบูมเอาลอกมาทดตรงนี้
อืม อืม ทอดตรงบูมเลย
ตรงบูมนี่เลย
เดี๋ยวลองรอบเลยก่อน
ตอนนี้เราเอาง่ายๆก่อน
เดี๋ยวลองดู
แล้วต้นไม้น่ะมันก็50-50กึ่งไหวกึ่งไม่ไหวแต่ตัวนี้มันก็ไม่น่าจะหนักเกิน
อืม อืมทีนี้เรื่องความเสียหายเท่าที่ป้าดูตรงนี้มีอะไรที่
ก
เท่าที่ดูค็ร่าว
ช่วงเนี้ยไอเนี้ยตัวถังมันแหกออกจากคัสซีเนี่ย
ๆอืม
เราไม่รู้ว่าตัวถังนี้จะบิดแค่ไหนเราก็ยังไม่รู้ว่าต้องไปดัดตัวถังหรือเปล่าเนี่ย
อืม อืมอืม
มันทางออกไปเนี่ย
อืมอืม
มันทางออกไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าพอเราเอาลงมาแล้วเนี่ย
ลงมาตั้งแล้วมันบิดหรือเปล่า
ตัวถังเนี่ยมันจะบิดหรือเปล่าถ้าบิดเราก็ต้องไป
อืม
จ้างเขา
ดัดรถอืม
ดัดไอ้เฟรมคัสซีตัวถังอะ
อืม
แต่ว่า มันก็ต้องลองดูก่อนอะแต่สภาพคัสซีก็คงไม่น่าจะบิด
คืออันนี้คือ อืม
เพราะว่าตัวถังมันเหมือนว่ามันทางออกไปแล้ว
อืม
มันก็ไม่น่าจะบิด
แล้วนี้ตรงนี้มันไฮดรอลิกท่อเหมือนมัน
ไอ้ตรงนี้
น็อตขาดหมดแล้ว
นี่น็อตจับกระบอกมันขาดมันง้างไงพอมันตัวถังมันบิดมันง้าง
อืม น็อตจับกระบอกขาด อืม อืม
ตัวนี้ขาด แต่ว่าก็
อืม อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่
ก็จะว่าไม่เรื่องใหญ่ก็ยังไม่รู้ว่าเกลียวมันรูดเนี่ยมันจะทำได้
มัน
แค่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยมันเกลียวมันขาดไปเลยเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะได้แค่ไหนแต่ตรงนี้มันก็ไม่ใช่ปัญหาตรงนี้มันน็อตมันอาจน็อตมันคลายได้
เข้าหัวไม้ได้ หลักๆก็คือเรื่องดูเรื่องคัสซีนี่แหละว่ามันจะบิดหรือเปล่านี่คือใหญ่สุด
เราต้อง ให้มันลงมาก่อน
ส่วนไอ้ตรงจุดเชื่อมนั้นมันเบี้ยวๆนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร
มันกลับคืนมา ไอ้จุดตรงนั้นเราก็เลยยังไม่ถอดเพราะมันถอดก็ถอดยากแต่ยังเก่งก็ไอ้กระบองนะเหมือนมันคดแล้วล่ะ กระบองตัวนั้นนะตัวที่สวมกับสลักนะเหมือนปลายมันแอ่นขึ้นแล้วนะ ตัวนั้นนะ ขั้นแรกก็คือตัวถังเนี่ยมันจะต้องเอาไปดัดเหล็กฉากตั้งก่อนแหละถึงจะบรรทุกอ้อยได้ไม่งั้นมันก็ คงจะ
มันเสียศูนย์นะถ้า
เสียศูนย์เนี่ยมันจะใส่กรอบแผงท้ายไม่ได้อะ
โอเค อ่ะก็ประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเราไปดึงละเดี๋ยวไปดึงกัน
อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวลองไปดึงดู
อ๋อ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วสบาย สบายสบาย
ตอนเนี้ยตัวถังมันไม่ ลงฟันปลาตรงเนี้ยคือว่ามันค้างอยู่ ตัวนั้นมันค้างมันนั่ง คติตัวถังมันนั่งหัวอยู่ เดี๋ยวเราจะเอาโซ่พันตรงนี้แล้วดึงให้ตัวถังมันบิดมาให้เพื่อให้มันลงกับไอ้ตัวกันเซเนี่ย เดี๋ยวเราจะดึงไอ้ยานเอาโซ่เข้านี่ดูดิ
ลงไปบัดนี้ ดึงให้มันตกลงเลย
ดึงให้ตกลง
โอ้ เอาละครับก็เอาเป็นว่าเราก็เอาขึ้นได้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ ก็ในเรื่องของ ความเสียหายก็อันนี้ยังไม่รู้ว่ามัน ตัวรถเนี่ยมันเท่าที่ดูมันก็มีฉีกมีน็อตขาดอยู่หลายชิ้นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเรายังไม่สามารถประเมินได้นะตอนนี้นะฮะแต่ว่าก็คิดว่ารถคงไม่ได้ใช้หลายวันนะครับยังไงคงต้องวิ่งรถตัวแม่อย่างเดียวไปก่อนนะฮะแล้วก็วันนี้ก็หวังว่าคุณผู้ชมนะครับจะได้ประโยชน์นะครับ จากการที่เรา สาธิตวิธีการเอากู้รถขึ้นมาได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้องชาวไร่ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปครับ สวัสดีครับ